าว บอกว่าถูกคนร้ายสามคนเนี่ยอุ้มตัวไปกักขังแล้วก็รุมทำร้ายจักรพันธ์เล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กันยา ตอนนั้นเนี่ยคนที่ทำร้ายหนึ่งในนั้นใช้คำว่าเป็นหัวหน้าแก๊งชื่อว่าบังดีมบังดีมเนี่ยเรียกให้จักรพันธ์เนี่ยไปดูไฟให้หน่อยซิที่อู่ซ่อมรถยนต์คือบังดีมเป็นเจ้าของอู่ว่างั้นเถอะ
อ่า
นะคะคุณจักรพันธ์เนี่ยเขาเป็นช่างไฟก็ไปดูให้หน่อยซิพอไปถึงอู่ปั๊บจักรพันธ์บอกเอ๊ะไม่มีใครอยู่ที่อู่เลยก็เลยเปิดประตูถือวิสาสะเปิดประตูเข้าไปเข้าไปเสร็จปุ๊บไปดูอ้าวก็ไม่มีคนอยู่ก็เลยเดินกลับออกมาแล้วก็ขี่รถไปทำงานตามปกติพอบ่ายๆบังดีมโทรมาบอกว่าเนี่ยแบตเตอรี่ที่อู่หายอ่ะเอาไปหรือเปล่า
ค่ะ
จักรพันธ์บอกจักรพันธ์ปฏิเสธว่าไม่ได้เอาไป อ่าบางดีบอกอ้าวถ้าเกิดไม่ได้เอาไปถ้าอย่างนั้นเข้ามาที่อู่มาเคลียร์กันที่อู่ซิแสดงความบริสุทธิ์ใจซิโอเคจักรพันธ์ก็ไปพอไปถึงปั๊บไปเจอลูกน้องของบางดีมสองคน
ครับ
พุ่งเข้ามาทำร้ายร่างกายทำอะไรบ้างคุณผู้ชมฟังนะมัดมือมัดเท้าติดกระเสาแล้วรุมเตะรุมต่อย
เอา
เอาไม้หน้าสามฟาดเข้าที่หน้าพอสลบปั๊บเธออันนี้เหมือนละครเลยเธอเธอต้องเธอต้องคุ้นเคยแน่ดาดา
อืม ยังไง
พอสลบปั๊บสาดน้ำให้ตื่น
อุ๊ย
แล้วซ้อมต่อซ้อมวนอยู่งั้นสลบอีกสาดน้ำอีกแล้วซ้อมต่ออีกวนอยู่อย่างนั้นตั้งแต่บ่ายสามถึงหกโมงเย็น
อันเนี้ยอาจจะพูดตรงๆนะเราไม่รู้ว่าเขาไปขโมยจริงหรือเปล่าไม่จริงแต่คุณจะตัดสินโดยใช้สารเตี้ยแบบนี้ไม่ได้
โอ้ เออ ไม่ได
ถ้าทำแบบนี้จริงๆถือว่ารุนแรง
้ ใช
ใช
เกินไป่ใช่ไหมคะหลังจากนั้นพอฟื้นขึ้นมาเนี่ยบางดีมก็บังคับให้จักรพันธ์เนี่ยจ่ายมาค่าแบตเตอรี่
่
หนึ่งหมื่น บาท จักรพันธ์บอกจักรพันธ์ไม่มี
อืม
ร้องขอชีวิตไม่ได้เขาไม่ยอมปล่อยก็เลยตัดสินใจว่าเอางี้แล้วกันถ้างั้นน่ะเอารถของเขาเองอ่ะทิ้งเอาไว้นะคะเป็นประกัน
อ่า
แล้วก็โทรศัพท์ไปยืมเงินเพื่อนได้มาเก้าร้อยพอได้ช่วยชีวิตไปได้เขาก็เลยปล่อยไปนะคะแต่ว่าสภาพตอนนี้คือเป็นยังไงบ้างจักรพันธ์นะคะต้องใส่เหล็กดามขากรรไกรเพราะกรามหักทั้งสองข้างกินข้าวไม่ได้กินได้แต่น้ำอย่างเดียวมาสองเดือนครึ่งแล้วดั้งจมูกก็หักนะคะแล้วก็ตกงานก็คือคงจะทำงานไม่ไหวนะคะ แล้วที่สำคัญที่เขากังวลใจก็คือพอเกิดเรื่องเนี่ยเขาไปแจ้งความ
อ่า
นะคะผ่านมาสองเดือนกว่าแล้วไม่มีความคืบหน้าเลยตอนนี้ไม่กล้าออกจากบ้าน
ทำไมอ่ะ
กลัวถูกดักทำร้ายเอาก็บางดีมเขาบอกว่าเขามีเส้นสายเยอะตำรวจก็รู้จักผู้มีอิทธิพลก็รู้จัก
อ๋อ
อ่าจักรพันธ์ก็เลยกังวลมากค่ะ
ทั้งซ้อมทั้งเตะทั้งอะไรนะ ตอนช่วงนั่งนะครับมันก็โดนแต่ช่วงหน้าช่วงอะไรเงี้ยคือผมบางทีผมก็วูบหลับอะไรเงี้ยแต่มันก็น้ำราดอะไรเงี้ยใช่ครับตอนที่มันเที่ยวอยู่ก็ทำอะไรไม่ได้ไงก็ได้แค่ไปยืนหน้าอย่างเงี้ย มันก็พยายามพูดกับมันให้ได้อะว่าห้ามเงียบอะไรเงี้ยบอกว่าไม่งั้นถ้าเกิดไม่อยากโดนหนักไม่งั้นก็โดนอีกก็ว่าหลับกูเตะตามอีกอะไรอย่างเงี้ย ต้องฝืนพูดอ่ะมันไม่งั้นไม่ให้กลับแค่บวมแต่มันหมดแล้วกามมันต้องเอาปากประคองพูดอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวมันรู้จักคนเยอะไงพวกตำรวจพวกอะไรมันบอกมันรู้จักเยอะมันไม่กลัวหรอก
ข่าวแหกโค้ง